สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับสวัสดีตอน บ่ายๆใกล้จะค่ำครับของวัน ที่แปดครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมนี่ครับ พาทีมงานมาหอดจอดถึงที่โกดังสายัณห์ซาวด์นะครับคือ บ้านพักของทีมงานเฮาอ่านะครับอยู่บ้านนี้นะครับบ้านนอนจิกครับ อยู่ที่อำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานีครับผมอ่าในนี่ก็คือโกดังครับที่เฮาโรมาจอด อ่ามาถึงอุบลอย่างปลอดภัยครับสุขันครับ อ่าทีมงานก็แยกย้ายกันกลับบ้านไผบ้านมั่นครับ พวกเราพร้อมร่วมตัวกันอีกก็คือวันที่สิบเอ็ดเนาะครับเนาะอ่า นะครับเมื่อนี้ก็บ่ได้ไปอุดรครับผมให้ชุดหกของอุบลสายัณห์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ ไปแทนเนาะครับเนาะอยู่ที่วังสามหมอ อุดรธานีครับ กับทีมงานแสงทองฟินแลนด์มาแรงครับไปทาง เอฟ ซี ทางผลกะ ไปเบิ่งไปชมกันได้แล้วครับเด้อมาแรงครับ ก็ใครอยู่ไกลก็ซื้อตั๋ว เข้าชมหมอแล้วครับเด้อ อ่าส่วนทีมงานเฮา กะมาฮอดอุบลราชธานีแหละครับกะ กลับบ้านไผบ้านมัน พึ่ง กลับบ้านครับผมพึ่งจ่ายค่าแรงเขาทีมงานไปเมื่อกี้ครับพึ่งแล้วทีมงานกับพึ่งกลับบ้านกันครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง ไอ้ชม เครื่องเสียง ที่จะไปกับแพรวพราว ฤดูกาลหน้านี่ครับเบิ่งเก่าขาไปครับมา นี่นะครับดูข้างหลังผมนี่เหรอแน่นอนได้ชัวร์ข้างละยี่สิบสี่ใบครับ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่จะเป็นของใหม่เนาะครับเนาะอ่าสำหรับ คุณ ตู้ข้างละยี่สิบสี่ใบ เต็มรถอาญะเพิ่มรถอีกขั้นหนึ่งผลครับอ้าว รอชมกันนะครับสำหรับฤดูกาลหน้า มือว่างนี่ก็สิพิจารณา ทำเวทีครับผมทำเวที ขึ้นมาใหม่ให้กับสำหรับแพรวพราวแสงทองฟินแลนด์ มาแรงครับ นะครับต้องเตรียมการไว้ครับเพราะว่า แป๊บเดียวเลยครับการหอดเดือนกันยาแป๊บเดียวจะเฮ็ดงานบ่ทันครับ ต้องเตรียมการ เตรียม เครื่องเสียงสิใส่ชุดไหน อ่า อุปกรณ์ ทำเวที อ่ามันต้องฝ้าวเฮ็ดเลยครับเฮ็ดแล้ว มันก็สบายครับบ่ได้ เร่งรีบต้องฝ้าวเฮ็ดแต่ก่อนถ้ามีเวลาเนาะครับเนาะ ครับไปจ่อๆได้ก็เฮ็ดบ่ทันเด้เนาะครับเนาะอ่านี่ครับดูคร่าวๆครับสุดยอดก็บ่สุดยอดก็จัง คอยถ่าฟังถ่าชมกันครับผม อ่าสำหรับนี่แหละครับตู้ ตรงไซส์น่าจะเป็นตู้แบบนี้แหละครับข้างได้ยี่สิบสี่ใบนะครับเนาะ เสียงกลางก็จะเป็นรุ่นแบบไม่เอา คอย ถาเบิ่งเอาถาเบิ่งชม ถาชมถาฟังอ่าจะเป็นจังได แต่สำหรับผม จ้องมือบ้างก็สิ พาทีมงานส่วนหนึ่งมาเตรียม เวทีครับ เพราะว่าชุดที่ใส่อยู่นี่ก็สิ ยกให้ชุดอื่นเขาเอาไป ครับ เป็นชุดของหลวงพี่นะครับสิให้ผมสิมอบชุดที่ไปกับแพรวพราวอยู่ประจำนี่ก็ให้มอบให้หลวงพี่เพิ่นเสียไปบริหารไปกับ บริษัทท็อปไลน์นะครับเนาะไปกับไปกับหมอลำ ทั่วไปนี่แหละครับหมอลำบัวพันธุ์หมอลำศรีจันทร์เนี่ยเด่นชัยไปสนะครับ กับของเราก็จะทำใหม่ครับออกรูปแบบใหม่ มาแดงจะถามว่ารูปแบบแบบไรครับพ่อจะได้ นึกภาพออกแล้วเตรียมอุปกรณ์ไว้ย่ำเวลาว่างเนาะครับเนาะอ่าเวลาว่างไว้ก็สิเตรียมการ เตรียมของไว้ อ่านี่แหละครับ ตอนนี้ก็อยู่นี่แหละครับในโกดังครับรอบๆโกดังกับบ่มีหยังครับมีแต่รถจอดครับช่วงนี้บ่ค่อยมีงานมีการนะครับมี ชุดนี่แหละครับไปกับแพรวพราวแสงทองแต่พอมีงานไงครับ อ่าจุดหกออกไป ออกไปแท่นงาน ทีมงานผมนี่แหละครับมื้อนี้อยู่ที่บางสามหมอนะครับนะ ฝนก็ตกครับอ่า ดูโกดังฝนตกหนักมากว่าซั่น อ่าตกรถบ่เป็นหยังช่วงนี้บ่มีงานอ่ายามบ่มีงานบ่ต้องตก อ่าทีมงานผมก็สิพัก แปดเก้าสิบสิบเอ็ดพุ่นละออกเดินทางไปงานวันที่สิบสองนะครับอยู่ที่ อ่าสุวรรณภูมินะครับเนาะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะจัง พอกันพุ่นละครับวันที่สิบสองสิบสี่เนาะสิบสี่ก็อยู่ บางปะกงพุ่นละชั้นเศร้านะครับเนาะอ่านี่นะครับพาชมเครื่องเสียง หรือจะเป็นชุดนี่แหละคิดว่าอ่า สุดยอดกว่าเก่าแน่นอนครับเพราะว่า ซุมือนี่ใส่ข้างละสิบแปดงวดหน้าข้าง ข้างละยี่สิบสี่ใบนะครับเนาะ คงสุดยอดกว่าเก่า จะปรับใส่ร้ายกะไปบางบางหม่องกับเปิดแห้งบ่ได้เนาะครับเนาะ อ่าเป็นเพราะว่าเป็นสถานที่ ในกรุงเทพหรือ ชลบุรีระยองหม่องอุตสาหกรรมหม่อง คนอยู่ได้หลายกับเปิดแห้งกับบ่ได้ครับก็เอาพอสมควรครับเนาะ พอมวนพอฟัง เพราะว่าเป็นจัดงานวิกนี่บ่คือแถวบ้านนอกบ้านนอกเปิดเต็มที่ไปเลย บ่เป็นหยังครับ ครับช่วงนี้เวลาพักก็สิได้ เตรียมของเตรียม อุปกรณ์ ทำวิธีใหม่ แล้วก็สิกลับไปเอาของอยู่บ้านพัก แสงทองฟินแลนด์อีกครับ เพราะว่าเป็นพวก ไม้อัดหรือสิเป็น เหล็กนั่งร้านอยู่บ้านพักของเราเก็บมาร่วมกัน ครับผมเอามาให้ชุดอื่นเฮ็ดออกงาน ชุดส่วนของพวกเฮาก็สิซื้อแต่ของใหม่ๆพุ่นนะครับ ซื้อของใหม่อย่างเดียวนั่งร้านก็เป็นของใหม่ของเก่าก็ให้เขาเบิดครับผม อ่า เป็นมิตรหมายอันดีครับที่ที่ ชุดของเราสิได้ของใหม่ๆครับอ่าโอ้ ปีนี้ รับรองว่าปีหน้าสุดยอดแน่นอนสำหรับ เวทีเครื่องเสียงไฟแสงสีเสียงของ แสงทองฟินแลนด์ครับ แพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ นี่ครับอยู่โกดังกะมีแต่รถจอดนะครับรถจอดทุกคันครับบ่มี มีชุดเดียวออกงานคือชุดหกนะครับไปแท่น ชุดอื่นก็จอดครับ ทีมงานเขากับพักผ่อน นอน อ่านี่แหละครับ ผมบ่ได้ไปใส่มาใส่กลับมาอยู่ตะโกดังนี่นะครับมา เตรียมของไว้ ช่วงเดือนนี้ ช่วงบ่มีงานนี่ไม่ผมบ่ได้บ้างหรอกครับก็ต้องมา ทำเวทีใหม่ทาสี ซ่อมแซมสิ่งของที่มัน บ่ดีเนาะครับเนาะ ครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับ สันต์ซาวด์ ชาแนลนี่มีทั้งเพจมีทั้ง YouTube แล้วครับเด้อ YouTube กับสันต์ซาวด์ ชาแนลครับ เพจกับสันต์ซาวด์ ชาแนลครับถ้าเป็น Facebook นี่ สันซาวอุบลสายันซาวเนาะครับเนาะครับมา คลิปนี้ไว้สำเร็จแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ